เบ เบกัดแล้วเออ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 เฮ้ยเฮ้ยออกมางูจะกัดเร็ว งูกัดโอ้ลูกลูก ครับไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเบอยู่ไหน เห็นไหมลูกเห็นเบไหม เห็นเบไหมเออเบ เบ ไปดูสิไปดูสิ เบมีไหม ไปดูสิลูก ไปลูกไปดูสิเบมายัง ไปดูสิเบมายัง เออไปดู เบ เบมากินได้เคยัง ครับไปเดี๋ยวไม้ยังไม่เอาไม้มาไม้อะไม้ลูกหล่นแล้ว นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ไม้อยู่นี่ เบมาแล้วอย่าไปนะเบมาเฮ้ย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  เฮ้ย เบมาแล้วเร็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 ว อย่าไปจับ